เรามาพบกับเธอเลยไหมฮะ
อืม
ไปคุยกันดีกว่านะครับ
ต้อนรับเฌอเอมครับผม
เฌอเอมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะเชิญนั่งครับ
น้องเซมสวยมากเลยครับอันนี้ต้องชมก่อนนะฮะ
ไม่เจอนานเลยพี่พีเค ตายตายแล้ว
เฌอเอม
ครับผม
พี่มีคำถาม
ว่าไงคะพี่พีเค
ด้วยความที่เราเคยรู้จักกันมาก่อนหน้านี้แล้วผมสนิทกับทุกคนที่เฌอเอมทำไมเฌอเอมต้องมองหน้าเต๋อแบบเป็นเกียรติผู้ชังผู้ชายคนนี้จังเลย
ครับผม ครับผม
เลๆเนาะ
อะ
เกลียดชังเลยเหรอพี่
แบบ
ไม่มีไม่มี
เขาแค่เหลมามองเฉยๆพี่
เอาเพื่อความแฟร์เต๋อ
รอค่ะก็เลยมอง
ครับผม
คุณรู้จักผู้หญิงคนนี้ดีขนาดไหน
รู้จักครับผมรู้จักเฌอเอมจริงๆเคยทำงานด้วยกัน
เดินแบบด้วยกันมาใช่ไหม
แล้วก็เคยพูดคุยกัน
ไม่แล้วรู้ไหมว่าเฌอเอมอะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าจะมาขอมาในวันที่มีเต๋อ
แล้วก็เคยแบบ รู้สึกอุ่นใจใช่ไหมจ๊ะ
จะได้ไม่เหงาค่ะอุ่นใจมีคนรู้จัก
จะได้ไม่เหงา
พี่กับธัญญาแย่อย่างนั้นเลยเหรอครับ
แต่ถ้าหนูรู้ว่ามีพี่พีเคพี่ธัญญาค่ะหนูมาวันไหนก็ได้
โอ้ย
ไม่ต้องมีพี่เต๋อหรอก
เพราะว่ามาทุกวันไง
ปากหวานอย่างแกถึงชอบ
ตายแล้ว
เดี๋ยวสรุปสุดท้าย
ครับผม
คือเต๋อเคยจีบเฌอเอมเหรอ
ไม่ใช่พี่เดี๋ยวประเด็นที่เรามาคุยวันนี้ไม่ใช่นะพี่ ประเด็นที่เราจะมาคุยวันนี้เป็นเรื่อง
อ๋อไม่เกี่ยวกับเต๋อนะโอเค
ไม่เกี่ยวค่ะไม่
ของคิตตี้กับน้องเชอ
เต๋อเป็นเรื่องนานมาแล้ว
อื
เอม
เต๋อไปเรื่องนั้น
อ่ะ
ม
ทนไปก่อนนะตลอดแบบเนี้ยก็โดนผู้หญิงทิ้งได้แต่ก็เป็นเรื่องนานมาแล้วถ้าเรื่องนั้นเดี๋ยวจะไปคุยพรุ่งนี้ดีกว่าตอนนี้เต๋อไม่อยู่
ครับผม
ค่ะ
เออ
นั่น
งั้นเรามา
ครับผม
น่ะสิ
คุยเรื่องประเด็นที่ว่าเฌอเอมเป็นมือที่3 ของน้องคิตตี้กับคุณเนม
ครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
อันนี้มีอะไรจะบอกไหมคะ
ก่อนเลยแล้วคิตตี้ไปไหน
คิตตี้ติดภารกิจค่ะอื่นๆใดๆไม่อยากทราบเหมือนกัน
อ๋อ
ติดต่อได้ไหม
ยากจังเลยอ่ะ
ติดต่อยากจังเลย
ตอนเช้าๆนี่ยากจังเลยอ่ะ
โอ้ย เหมือนกาแฟที่แม็กเลยนะเขาต้องเทก่อนถึงจะดื่มได้
ครับผม
อ่ะ
กินกับอะไรก็อร่อยค่ะ
ค่ะเรามาพูดถึงประเด็นข่าวดีกว่าที่มีข่าวออกมาว่าเราเป็นมือที่3มันเรื่องราวเป็นยังไงมายังไง
ครับผม
มันไปมาไงถึงข่าวแรงอย่างเงี้ย
อันเนี้ย จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะคือปกติเวลาคนสองคนเลิกกันเนี่ยเขาก็คิดว่ามันน่าจะมีปัจจัยอื่นใดถูกไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่าทีเนี้ยพอมันไม่มีอ่ะแล้วคิตตี้ก็บอกเอ็มแบบสนิทมากคนก็อาจจะคิดว่าเป็นเอมแต่ความจริงคือเป็นเพื่อนสนิทกันมาก่อน
อือหือ
แล้วระหว่างที่เลิกเนี่ยเอ็มก็ไม่ได้รู้คือเอ็มอยู่ฮ่องกงค่ะตอนนั้น
ค่ะ
ครับ
แล้วก็รู้ตอนที่คิตตี้โทรมาบอกแล้วว่าเลิกแล้วนะเอ็มอ้าวเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คิดว่าเขาคงใช้เวลาทำใจแต่วันที่เขาทำใจเหมือนเขาก็อยู่กับเราเหมือนพี่นึกออกปะเราเป็นผู้หญิงด้วยกันใช่ไหมแบบ
อืม ค่ะ
เอ้ยเราอกหักอะเราก็อยู่ด้วยกันคุยภาษาผู้หญิงอะไรเงี้ย
อืม
มันก็เลยเหมือนแบบยิ่งสนิทยิ่งคิดถึงกัน
อือหือ
เพราะว่าเพื่อนสนิทต่างประเทศเราก็แบบต้องคิดถึงมากเป็นธรรมดามันก็เลยกลายเป็นว่าแบบ อย่างนั้น
อย่างนั้นคือ
<laughs> ไปเลย
อ๋อ
หมายถึงว่า
อ๋อไม่ใช่
ก็คือรู้สึกสนิทกันมาก หลายคนอาจจะเข้าใจ
แต่อธิบาย
คือสนิทกันมากแต่เหมือนกับแบบ
ว่าอาจจะมากเกินกว่าเพื่อนนิดนึงอย่างนี้เหรอฮะ
กลายเป็นว่าเหมือนเรามาแทนตำแหน่งแฟนของเขาในตอนนั้นนะคะแล้วคนก็จะดู
อ๋อ
อืม
แบบเฮ้ยสองคนนี้มีอะไรกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่
ค่ะแล้วจริงๆแล้วมีไหมคะ
ยังไม่มีค่ะ
ก็คือ
ยังไม่มี
ยังใช้ ชื่อว่าเป็นเพื่อนสนิท
เป็นเพื่อนสนิทค่ะคือจริงๆอ่ะเอ็มเป็นคนไม่ชอบมีแฟนค่ะคือไม่ค่อยอยากอะไรเงี้ยแล้วอย่างคือรู้สึกว่าคิดแต่เป็นคนพิเศษของเราคือไม่ได้คิดว่าเขาเป็นสถานะอะไรอ่ะ
อือหือ
ครับ
ค่ะ ก็เลยที่มันมีข่าวมาว่าเราเป็นคู่เลสเบี้ยนกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่อันนี้คือความจริงว่าเอ็มอ่ะชอบดูผู้หญิงคือเหมือนอย่างพี่ธัญญาก็สวยมากใช่ไหม
เอมชอบดูผู้หญิงเหรอครับ
ยังไงพี่
ชอบมากกว่าผู้ชายค่ะคุณเต๋อ
ก็ชอบดูผู้หญิงนะมันก็
อ๋อแล้วครับผม
นี่พี่เข้าใจหนูใช่ไหมอ่ะ
ไม่มีมันไม่ได้ ใช่เพราะผู้ชายมันอยู่อย่างเงี้ยไม่ชอบมีหนงไม่หนวดไม่ชอบ
มันสวย ไม่ดีเลย ไม่คือ ชอบผู้ชายก็ชอบแต่เหมือน appreciate ความสวยของผู้หญิงแล้วคนนี้สวยจังเลยคิดเป็นคนมีเสน่ห์ใช่ไหมคะเอ็
อืม
ครับ
มก็จะแบบชอบกอดชอบหอมอะไรเงี้ยคือบางทีมันน่ารักจนมันแบบอยากจะจับอะค่ะเข้าใจหนูปะ
เออ
เดี๋ยวนะ
น่ารักจนอยาก
เออ
อ่ะงั้น
อยากจะจับ
จะจับ
พี่ขอถามหน่อย
ค่ะ
คือพอเห็นรูปเพราะพี่ก็รู้จักน้องทั้งสามคนอยู่แล้ว
อืม
ครับผม
พอเห็นรูปมีจุ๊บกันด้วยเนี่ย
อืม
อันนั้นคือจุ๊บด้วยความพิศวาสหรือว่าจุ๊บเพราะแบบว่า หมั่นเคี้ยวรักเพื่อน
มันน่ารักไปหมดเลยแต่พี่เคยจุ๊บแมวอะไรอย่างงี้ไหม
มันน่ารักไปหมดเลย
มันน่ารักอะค่ะ
พี่ไม่เคยจุ๊บแมวเลยว่ะ
แบบ พี่เลี้ยงเอาพี่เลี้ยงหมา
ครับ
เลี้ยงหมา
พี่ต้องเคยจุ๊บหมาพี่โยเกิร์ตสิ
เคย
อะแบบมันน่ารักมันน่าแบบ
ทั้งเจ้าของทั้งหมาเคยแล้ว
ขอแบบอย่างนี้หน่อยอย่างเงี้ย
เออ
เออ
เออนั่นแหละ
หมันเขี้ยว
มันแบบ
หมันเขี้ยว
มันเคี้ยว
อ๋
รู้สึกหมั่นเคี้ยวก็เลยรู้สึก
น่ารัก
อ
รักเป็นพิเศษใช่ไหมครับแต่ภาพที่ออกมามันก็เลยอาจจะดูรู้สึกว่าเออสนิทกันมากมากเกินกว่าเพื่อนไปนิดนึง
แน่นอนค่ะ ถ้าหนูจะเริ่มเป็นเลสเบี้ยนก็น่าจะจากคิตตี้นี่แหละพี่
อ๋ออ้าว
จริง
อ้าว
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เป็น
ก็ไม่ได้คิดว่าถ้าเรามี
ที่มีกระแสออกมาว่าตกลงกลายมาเป็นคู่รักเลสเบี้ยนกันระหว่างเฌอเอมกับคิตตี้ยังนะ
ยังไม่เป็นไม่ได้เป็นแฟนกันยังไม่เป็นแฟน
อืม
โอเคแต่ว่าในฐานะที่เราเป็นเพื่อนสนิทเนี่ยก็จะมีคนอยากจะรู้มีคนเข้ามาถามบ้างไหมครับว่าจริงๆแล้วตกลงคิตตี้กับพี่เนมเกิดอะไรขึ้น
อันเนี้ยค่ะเอ็มคิดว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนเนาะต่อให้บางทีเราสนิทเราจะมีเรื่องที่แบบไม่ถามดีกว่าคือเราจะรอให้เขาเล่าอะค่ะเพราะเราคิดว่าการสนิทกันนะมันคือส่วนหนึ่งให้พื้นที่ส่วนตัว
ค่ะ
โอ้
อย่างคิตตี้กับพี่เนมเนี้ยอันนี้ก็ต้องรอคิดมาตอบเนาะแต่ว่าเลิกกันด้วยดีนะคะอันนี้บอกเลยคือเลิกกันด้วยดีมากแล้วเราก็เป็นเพื่อนกันอยู่อย่างเอ็มก็สนิทกับพี่เนมเหมือนกัน
ครับ ครับ คือทุกคนเข้าใจกันแต่ว่า
ใช่ทุกคนเข้าใจกัน
ส่วนว่าจะเป็นเหตุผลอะไรนั้นเราในฐานะถึงแม้ว่าจะเป็นเพื่อนที่สนิทมากๆของคิตตี้ก็ทิ้ง
ค่ะ
space ตรงนั้นไว้ให้เขาคือให้พื้นที่ตรงนั้นของเขา
จริงๆต่อให้บางเรื่องเอ็มรู้อะค่ะเอ็มคิดว่ามันไม่ใช่หน้าที่เอ็มที่ต้องตอบในวันนี้ แต่ว่าพี่เนมก็ enjoy นะคะเขาบอกว่าเซ็กซี่ดีอะไรเงี้ย
ครับผม enjoy ตอนที่เห็นภาพเราจูบกัน
enjoy ตอนที่เห็นภาพ
อันนี้ครับดูภาพบนหน้าจอนะฮะเอาภาพนี้ผ่านไปก่อนครับดูภาพบนหน้าคือจะบอกว่าเธอคนนี้เป็นซุปเปอร์โมเดลนอกเหนือจากเมืองไทยแล้วเนี่ย
อ๋อ ครับผม ครับ
เขาไปดังอยู่ที่ฮ่องกงด้วย
นี
ดังอยู่จะบอกว่าตอนนี้ดังทั่วโลกได้ยังคุณ
่
ยังไม่ได้ค่ะยังไม่ได้
ใน Southeast Asia
ก็จริงๆก็มี contact ฮ่องกงค่ะคือจะว่าเป็น base ฮ่องกงก็ได้มากกว่า
อื ม
เห็นไหมแล้วหน้าตาแบบนี้หุ่นแบบนี้
แต่ก็ไปกลับ
สำหรับพี่พี่ไม่ว่าเลยนะแต่จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ตราบใดที่มีภาพอย่างนี้มาให้ดูเต๋อ
ครับ
ได้ค่ะ
ครับมองหน้าแขกรับเชิญและพิธีกรของคุณด้วย
ครับผม
ครับคุณดูแล้วคุณคิดอะไรอยู่ครับ
ครับ ผมรู้สึกว่าเป็นภาพที่สวยมากเลยครับอันนี้พี่จอร์จธาดาใช่ไหมฮะ
พี่จอร์จค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเลยได้ไหมคะคือ
ได้เลย
เอ๊ะ24หรือ25นะแต่เราเดือนนี้ค่ะเดี๋ยวปลายเดือนมีนิทรรศการพี่จอร์จธาดาแล้วก็มีรูปประมูลนะคะ
อ๋อ ครับ
นอกจากเอมกับคิดเนี่ยมีเซเลบ
อืม
หลายๆคนคนดังดาราแล้วทุกรูปเนี่ยเซ็กซี่สวยงามแน่นอน
อ๋อนี่แต่อย่างในภาพเห็นนี้ก็เป็นงานของพี่จอร์จธาดา
ค่ะ
ใช่ค่ะเป็น
ที่เฌอเอม
สวยนะ
งานของพี่จอร์จ
เองก็ไปถ่ายกับคิตตี้ด้วย
ค่ะ ใช
มาดู art
่
ครับผม
ดีจังเลยอ่ะสวยอ่ะ
เชมเวลาคนพูดถึง เพื่อนพี่พี่เป็นคนจะค่อนข้างจะปกป้องเพื่อนโดยเฉพาะเพื่อนที่รักมาก
ครับ
ในเน็ตเนี่ยเขาใส่มาเลยว่าคิตตี้เนี่ยซึ่งจริงอยากให้มาวันนี้มากจะอธิบายเองเลยแต่ไม่เป็นไร
นั่นน่ะสิ
เขาบอกคิตตี้คนเนี้ย ที่รู้จักมาสับรางเก่งมากตั้งแต่
คิตตี้ 4G ใช่ไหมเพื่อนแคปมาให้ดูเหมือนกัน
มัน
4G เหรอ
คิตตี้ 4G
คืออะไรอ่ะคุณบอกเคลียร์ให้คุณผู้ชมทางบ้านหน่อย
เอ็มว่ามันน่าจะเพราะว่าหนึ่งคิตตี้เหมือน จะว่าเปลี่ยนแฟนบ่อยได้ไหมไม่ค่อยแน่ใจค่ะเพราะมันก็แบบหลักแต่ละคนก็หลักปีทั้งนั้นเลยเนาะ
อืม
แต่ว่าแต่ละคนก็หล่อแล้วก็ดังคือสามีของชาติพี่เข้าใจหนูใช่ไหม
ครับผมเออ
เป็นคนเป็น
ค่ะ
สามีของชาติ
สามีของชาติ
นาวินต้า
คือแฟ
สามีแห่งช
ใน
น
าติ
ปราการนะก่อน
กลับไปตั้งแต่สมัยนู้นใช่ไหมแล้วก็มาเป็นมีมัสเกเทียมานาเม
ของคิตตี้อืม
ใช่ใช่
ต้าแล้วก็มาน้องชายผม
คนก็คงจะคนแบบว่าเฮ้ยแบบนี่หล่อทุกคนเลยนะทิ้งได้ไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่
คนก็เลยให้ความสนใจเยอะน่าจะอย่างนั้นเนาะ
เอ็มว่าสิ่งที่มันเป็นเหมือนชีวิตคู่อะค่ะมันไม่ได้สำคัญแค่แบบเขาดีหรือเขาโปรไฟล์ดีหรือว่าแบบดังหรืออะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะเป็นเรื่องของนิสัยมากกว่าคือในฐานะผู้หญิงค่ะคนอาจจะมองว่าเราเร็วไหมแต่ถ้าสมมติเราคบกับผู้ชายคนไหนหรือเราดูใจอยู่แล้วมันไม่ใช่อย่างเงี้ยค่ะเราควรจะคุยกันให้รู้เรื่องแล้วก็เลิกกันไปหาคนใหม่หรืออะไรก็ตามแต่เพื่อจะได้เป็นเพื่อนที่ดีกันต่อไปคือผู้หญิงทุกคนนะคะมีสิทธิ์ที่จะคว้าความรักที่ตัวเองอยากได้ความสัมพันธ์ที่ตัวเองอยากได้แล้วการที่เปลี่ยนบ่อยเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า
อืม อืม
เขาหลายใจหรือว่าอะไรเพราะเราก็ต้องตามหาไปเรื่อยๆไม่นอกใจก็พอเนอะทีละคน
อือฮึ อืม
โอ้โห
นี่ผมฟังแล้วคนนี้รักเพื่อนมากแล้วเมื่อกี้เต๋อถามว่าแล้วถ้าเกิดจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยถึงขนาดที่เป็นเลสเบี้ยนกันเลย
รักเพื่อนมาก เออ ครับ
เมื่อกี้เชมพูดเลยว่าถ้าเกิดอย่างนั้นจริงขอเริ่มต้นที่คิตตี้
คิตตี้
พี่คิตตี้
แต่ใจเธอจะห่วงไหมเพราะถ้าเกิดเรียกว่าคิตตี้ 4G นี่เธอเองในอนาคตจะโดนสับบ้างไหม
เออ
สักครู่เดี๋ยวที่คุยเช้าโชว์ครับ
ครับผม
สุดยอดเก่งมากครับ
คุยเช้าโชว์ครับจาก Max Studio ของเราในวันนี้นะครับก็ยังพูดคุยอยู่กับน้องเฌอเอมนะครับหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเอ๊ะตกลงแล้วเขาเป็นมือที่3ของคิตตี้กับพี่เนมหรือเปล่าซึ่งเมื่อสักครู่เราพูดไปแล้วนะฮะก็คือยืน่ยันแล้วว่าไม่ใช่แล้วก็ยังไม่ได้เป็นเลสเบี้ยนด้วย
ค่ะ ใช ค่ะ
ยัง
แต่ถึงขั้นว่าไม่ได้เป็นเลสเบี้ยนใช่ไหมพี่ธัญญาก็มีประเด็นอีกประเด็นหนึ่ง
ใช่ค่ะคือ มีประเด็นหนึ่งบอกว่าเฌอเอมกับคิตตี้เนี่ยซื้อบ้านอยู่ด้วยกันอันนี้จริงไหม
ครับ
อันนี้จริงครึ่งหนึ่งค่ะต้องบอกว่าเป็นบ้านที่คิตตี้เนี่ยได้มาจากที่บ้านอีกทีแ
คะ
ครับ
ล้วเขาก็อยากเหมือนอยากแต่งบ้านเป็นของตัวเองทีเนี้ยบ้านมันใหญ่ใช่ไหมคะอยู่คนเดียวก็เหงา
ค่ะ
อืม
เปลืองเงินอีกต่างหากอะไรเงี้ยเลยเอาเอ็มเข้าไปช่วยกันแต่งช่วยกัน
อืม
renovate แล้วคือเอ็มอ่ะเป็นคนชอบแต่งบ้านมากคือตื่นเต้นมากที่จะได้ทำก็เลยเหมือนแบบ
อืม
มันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ของชีวิตมาเลยอ่ะคนก็อาจจะเข้าใจว่าแบบเฮ้ยสร้างใหม่เลยเหรออะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่นะคะคือมีอยู่แล้ว
อืม
เอาอย่างนี้ก็คือเหมือนกับเราเข้าไปอยู่เป็นเพื่อน
แล้ว
เป็น
เหมือนเป็น roommate กันอย่างเงี้ยเหรอครับ
roommate กันใช่
อ้าวแล้วตอน นี้อยู่ด้วยกัน
ยังค่ะยังทุบนี่น่าจะมีหลังคาแล้วค่ะตอนนี้
อ๋อยัง
อ๋อคือสร้าง
อ๋อกำลังสร้างอยู่
คือทุบแล้วก็สร้างใหม่เลยเหรอ
ค่ะก็คือเปลี่ยนใหม่เลยค่ะเพราะว่าเอ็มอ่ะคิดเอ็มกับคิดมีคือมีความฝันเหมือนกันว่าแบบเราอยากจะมีบ้านที่สวยค่ะแล้วก็อย่างคือคิดนะคะถ้าขึ้นคานไปด้วยกันก็คงจะแก่ไปด้วยกันอะไรเงี้ยเป็นบ้านพักคนชรา
ขึ้นคาน แหมสวยขนาดนี้อ่ะถ้าเกิดคุณบอกแล้วไม่ใช่เลสเบี้ยน
อ๋อ
อ่า
ไม่ได้คู่แบบเป็นแต่เป็นคู่เพื่อนรักกัน
ครับ
อืม
มากอย่างนี้ถ้าเกิดมีคนมาจีบคิตตี้หึงไหม
ต้องดูว่าเป็นคนแบบไหนค่ะพี่พีเคคือถ้าสมมติว่าเป็นผู้ชายที่ดีอะไรอย่างเงี้ยคิดชอบหรือว่าเป็นคนที่แบบ ยังไงเดียเหมือนเราโอเคกับเขาอะค่ะเราก็จะให้โอกาสเราก็รู้สึกว่าดี
พี่เดี๋ยว
ผู้ชายแบบไหนที่จะกันออกไปไม่ให้มาพูดคุย
พี่ไม่ได้ใช้คำว่าหวง
อาจจะอย่างพี่เต๋อก็ได้ค่ะ
โอ้ย
แบบผมนะ
เต๋อคะ
แต่
ค่ะ
เต๋อไปทำอะไรหรือเปล่าคะ
พี่ไม่ได้ใช้คำว่าหวงนะพี่ใช้คำว่าหึง
หึงใช่ไหม
หึงหึงหึง
หึงไหมต่างกันนะ
เออ
หวงเนี่ยสมมุติว่าถ้าเต๋อไปคบใครพี่ไม่ชอบอ่ะพี่หวงน้อง
อืม
อ๋อ
อ่าฮะ
แต่หึงนี่คือ
อ๋อ ครับ
ไม่ได้นะแกเต๋อของฉัน
ก็ถ้าเป็นคนที่หนูเกลียดหนูต้องหึงแน่เลยอะพี่แบบผู้ชายอย่างนี้ไม่ได้นะคิดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ถ้าเป็นคนที่เกลียดหนูจะต้องหึงแน่เลย
อืม
แล้วอย่างคิตตี้เขาจะหึงหรือหวงเราไหม
เอ็มว่าน่าจะแบบ concept เดียวกันนะคะคือถ้าเป็นคนโอเคก็จะไม่หึง
อ่า
แต่ถ้าแบบเป็นคนไม่โอเคก็น่าจะแบบไม่เอานะเอ็มต้องได้ดีกว่านี้สิเหมือนเอ็มก็รู้สึกแบบเฮ้ยทำไมเราต้องแบ่งเวลาของคิดกับคนแบบนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือ
อ่า
เหมือนแบบสกรีนให้เพื่อน
ใช่เอ็มว่าการเป็นมีแฟนหรืออะไรเงี้ยค่ะควรจะเป็นคนที่แบบดีกับเพื่อนเราด้วยเราจะรู้สึกเป็นเพื่อนกันอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยคือมันเป็นการให้เกียรติอะค่ะไม่ว่าแบบแฟนจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะเอ็มคิดว่าเอ็มอะต้องดีกับเพื่อนเขาทุกคน
อือหือ ค่ะ ค่ะ
อืม
เห็นว่าเคยมีผู้ชายมาจีบทั้งเราแล้วก็มาจีบคิตตี้ด้วย
อืม ก็ผู้ชายแบบนี้แหละค่ะคุณพี่
ทำไมเอ้ย
ที่ต้องกันออกไป
ในเวลาเดียวกันเหรอ
ต้องกันออกไปค่ะ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรให้ฟังหน่อย
ก็ ยากจังเดี๋ยวอันนี้อะไรนะ
เดี๋ยวนะทำไมต้องเลเต๋อมันคือเต๋อหรือเปล่า
ไม่มี
ไม่ใช่
เต๋อ
ผู้ชาย
เต๋อไม่ใช่เต๋อ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมผู้ชายที่มาจีบเฌอเอมกับคิตตี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ ค่ะ
ในเวลาเดียวกันคือขอสมมุติว่าขอไลน์สองคน
ในเวลาเดียวกัน
ค่ะ
สมมติว่าธัญญาจีบพี่กับเต๋อเนี่ยขอไลน์ทั้งคู่
ครับผม อ่า
ใช่
ต้องถอนหายใจขนาดนั้นเลยเหรอครับ
คือเหมือน
นึกภาพตามไง
นึกภาพเหรอคะ
โอ้ย
อ่ะต่อค่ะ
คือสมมุติว่าเขาคุยกับเอมก่อนใช่ไหมคะแล้วก็ไม่รู้ว่าเอมเป็นเพื่อนคิด
อืม
อืม
อ๋อ
อย่างนี้เราก็เลยคุยกับคิดพอคุยกับคิดปุ๊บไม่รู้ว่าสนิทกัน
อ่า
แต่ปัญหาคือพอรู้ว่าสนิทกันเนี่ยก็ยังคงคุยอยู่
เหรอ
ใช่จน
อืม
บางทีคิดเขาอาจจะแบบอยากคุยกับคิดก็ได้หรือเปล่าแต่รู้สึกว่าแบบสนิทกันดีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย
เล่นมุกเดียวกันไหมเวลาหยอดเนี่ย
ก็น่าจะเล่นมุกเดียวกันมั้งแต่คิดก็แบบไม่น่าใช่นะเอมมันน่าจะแบบ นิดนึงอ่ะ
ในวงการป่ะผู้ชายคนนี้
อ่า
ก็ต้องในวงการเนอะที่เจอสองคนพร้อมกันอ่ะ
โห ย โอ้ย
แน่นอน
ละครพิธีกรหรืออะไรเขาเล่นเขาทำอาชีพอะไร
เขาใกล้กับพี่มากเลยค่ะหนูบอกแค่นี้แล้วกันเนอะ
โอ้ย
ใกล้กับพี่ขนาดประมาณ 6 ฟุต
แต่พี่พีเครู้จักคนทั้งวงการนะ
นั่นน่ะสิคะ
ใกล้กับพี่ขนาด6ฟุตเลยไหม
พี่พีเคที่รู้จักคนเยอะนะคะ
เออพี่พีเครู้จักคนเยอะนะฮะ
อาจจะเป็นรัศมีใกล้ๆก็ได้ค่ะในละแวกสยามอะไรอย่างเงี้ย
พี่อยากจะคุยด้วยอันนี้
นั่งก่อนค่ะนั่งก่อน
เดี๋ยวรอให้รายการจบ
เอาละ
ไม่
ก่อน
นั่นเป็นเหตุผลที่เรารู้สึกเอือมผู้ชายหรือเปล่า
แต่ว่าพออย่างเงี้ย ใช่ใช่คือบางทีพอคุยแบบคิดคุยกับผู้หญิงมันก็ถูกคอกว่าเนอะแล้วบางทีผู้ชายมันก็ไม่ค่อยได้เรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยรู้สึกว่าคุยกับคิตตี้ดีกว่า
Facebook Live บอกว่าขออักษรย่อได้ไหม
อุ้ยไม่ดีมั้ง
ขึ้น ต้นด้วยตัวอะไร
พี่เคเดาเอาแล้วกันถ้าถูกหนูบอกว่าถูกเดามาสัก3 ตัว
โอ้ยไม่ได้ว่ะ
เดี๋ยวไม่ทันเวลารายการ
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอานะนี่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อ่ะไปเอางี้ผมรู้ว่านักสืบพันทิปเก่งอยู่แล้ว
แน่นอนค่ะเก่งอยู่แล้ว
ขอเชิญทำหน้าที่ของคุณให้เต็มที่กันแล้วกัน
ครับผม
ถ้าทำได้จะปรบมือค่ะจะเลี้ยงข้าวด้วยไลน์มานะคะ
อ่ะ
นี่
พูดถึงเลี้ยงข้าว
ใช่จะเลี้ยงข้าวเลยเหรอครับผม
หนูเป็นคนยังไงคะคุณเต๋อ
อ๋อ
พูดถึงเลี้ยงข้าว
เลี้ยงได้นะคะ
ตอนนี้คุณไปกินข้าวที่ S&P ได้ไหม
นี่ร้านโปรดเอมนะคะพี่รู้ยังจริงๆจริงๆตอนแรกที่พี่เนมเลิกกับคิดแล้วมีข่าวเนี่ยหนูว่าอยากโทรหาพี่เนมก่อนคิดอีกนะหนูกลัวจะไม่ได้กิน
<laughs> ยังเข้าไปได้
S&P อีกเลยตลอดชีวิต
อืม
ตึงเครียดมากจริงๆ
แล้วได้คุยไหมคะ
ได้คุยค่ะจริงๆก็สนิทกับพี่เนมนะคุยกันได้อะไรเงี้ยเป็นพี่ชายน้องชายกัน
อ๋อ
อ๋อ
พี่ชายน้องชาย
ไม่ใช่น้อง
คือน้องเขาเป็นเอาจริงๆแล้วเชิญเป็นผู้ชาย
เออคงน่าจะอย่างนั้นเลยค่ะน่าจะเกิดมาแล้วแบบนมเล็กไปหน่อยอะไรเงี้ย
<laughs> ไม่ใช่เขาหมายถึงพี่ชายกับน้องสาวใช่ไหมฮะ
ต้องบอกนิดนึงคือคุณเนมปราการเนี่ยก็คือหนึ่งในทายาทของ
ครับผม
S&P แล้วจะแยก
อ่าใช่
ครับผม
กันตลอดเลยว่าเฮ้ยน้องตัวนี้ไปกินได้ไหมมีคนเอาจาน
แล้ว อร่อยนะ
ร่อนใส่ไหม
ยังขอกินฟรีอยู่เลยบอกพี่เนมอยากกินข้าวเก่าจังส่งมาให้หน่อยสิ
นั่นไง
เอ้ามีคนเขาถามมาเขาบอกว่าตอนที่เห็นภาพเนี่ยตอนคิทตี้จุ๊บกับเฌอเอมในภาพเนี่ยฮะจริงๆแล้วจูบกันจริง ๆ หรือเปล่าจูบเพราะว่าเป็นความรักแบบเพื่อนหรือว่าจูบเพราะว่ามึนเมาหรือว่าจูบเพราะ
เมา
อ๋อ
ว่าเอ๊ะอยากจะมีกระแสอะไรหรือเปล่าให้คนมาพูดถึงพูด
เคลียร์เลย
ข้อ
คุยกัน
ดีกว่า
หนึ่งกับข้อสามต้องตัดก่อนค่ะเพราะว่าเป็นคนที่กินยังไงก็ไม่เมาแล้วก็เป็นคนที่เฉยๆกับกระแสแต่ว่าจูบเพราะแบบอยากจูบมากเลยพี่
ครับ
ค่ะเข้าใจหนูใช่ไหมคะอย่างพี่ธัญญาน่ารักหนูก็จะอยากหอมแก้มจังอะไรอย่างเงี้
หน้าน้องดูฟินมากเลยครับผม
อ๋อแสดงว่าเป็นคนที่ชอบผู้หญิงน่ารัก
ย ใช่ทาสแมวต้องเข้าใจ M4 เข้าใจไหมการจูบแมวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อื
อ๋อแสดงว่าคุณมองคุณคิทตี้เหมือนกับแมวตัวเล็กๆ
ม
มันเขาก็เรียกกันน้องเหมียวอะเนาะอืม
ตัวหนึ่ง
อืม
แม่โอเคเราเคลียร์กันแล้วล่ะวันนี้
ครับผม
หลายคนนะคือแน่นอนหลังจากบทสัมภาษณ์นี้เดี๋ยวมันก็ต้องออกไวรัลเดี๋ยวก็ต้องออกในโลกอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยมันจะมีหลายคนที่ยังไงก็ยังมองคุณอาจจะมองคุณในแง่ลบอยู่อาจจะมีหลายคนที่เป็นแฟนคลับของคุณเนมแล้วแบบเฮ้ยไม่อยากให้คู่นี้เลิกกันเลยอ่ะ
อืม ค่ะ อืม
อยากจะบอกอะไรกับทุกคนที่จะมีโอกาสได้ดูคุณจากนี้ไป
เอ็มเป็นประเด็นเลยนะคะ คืออย่างมีคนถามว่าอันเนี้ยสร้างกระแสไหม ต้องบอกก่อนว่ากระแสเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คนให้มาเราไม่ได้สร้าง แต่ที่เอมมานั่งตรงเนี้ยค่ะ เพราะเอมคิดว่ามีอีกคนที่งงๆกับชีวิตเหมือนเอม กับความสัมพันธ์เหมือนเอม แล้วเอมก็อยากจะบอกว่าแบบทุกคนโอเคไม่ว่าคุณเป็นดาราอะไรก็ตามอ่ะคุณใช้ชีวิตของคุณได้ แล้วอย่างหนึ่งก็คือถ้าคุณไม่แน่ใจว่าชอบเพศอะไรอ่ะไม่ต้อง label ตัวเอง ไม่ต้องสนใจสิ่งที่สังคม label คุณนะคะ ให้แบบมีความมั่นใจ แล้วก็จะได้จบๆกันไปเลยเนาะไม่ต้องตอบหลายทีมานั่งรายการเดียวอะไรอย่างเงี้ยง่าย
อือฮึ ค่ะ
เอาวันนี้ตอบเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็แล้วแต่ผมเชื่อว่าน้องเฌอเอมเนี่ยน่าจะมีคำตอบให้กับตัวเองแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมอยากจะรู้ว่าแล้วสเปคจริงๆของคนที่เข้าจะมาเป็นคู่ชีวิตหรือคนที่
ดี แน่นอนค่ะ อืม
ค่ะ
เอมรู้สึกว่าอยากจะอยู่ในความสัมพันธ์ด้วยแบบนี้ล่ะ
อืม
เพราะอย่าลืมนะว่า
มันจะเป็นยังไง
สเปคเป็นยังไง
เธอเดินแบบอินเตอร์เธอเจอผู้ชายหล่อเยอะแยะ
ระดับนายแบบนะพี่
ระดับอินเตอร์ทั้งนั้นน่ะแต่จริงๆสเปคของเชมนี่เป็นยังไงครับ
เพศไหนก็ได้นะคะอันนี้แต่คือ เอมชอบคนที่ง่ายๆค่ะเป็นคนที่แบบไม่ต้องคิดมากพูดตรงๆอะไรเงี้ยแล้วว่าเวลาที่ มีอะไรเกิดขึ้นนะเขาจะพูดกับเราก่อนเสมอคือเหมือนทำให้เราสบายใจไม่ว่าเขาจะรู้ว่าข้างหน้ามันจะเกิดหรือไม่เกิด
อือหือ
อย่างเช่นสมมติเราไปนั่งแกล่วในอีเวนต์คนเดียวทั้งที่เขาเชิญเงี้ยเขาควรจะบอกเราก่อนว่าแบบยังไงแบบเอมจะอยู่ตรงไหนอะไรยังไงค่ะคือ เอ็มจะไม่มีทางทำให้คนที่แบบเอ็มคบอยู่หรือเอ็มคุยอยู่เนี่ยไม่สบายใจไม่ว่าอะไรก็ตาม คือต้องมั่นใจว่าเขาอาจจะรู้สึกว่ามีเราเรารู้สึกว่าเราให้เกียรติเขาในทุกๆชีวิตวินาที
อยากจะรู้สึกอุ่นใจไม่ว่าจะมีเขาหรือไม่มี่เขาอยู่ใกล้ๆก็ตาม
ใช ค่ะคือหนูเป็นคนใช้ logic ของหนูกับคนที่หนูรักค่ะ คือเราอยากจะให้เกียรติเขามากที่สุด
ค่ะ
เราก็ต้องหาคนที่แบบให้เกียรติเรามากที่สุดเหมือนกัน
แต่เท่าที่เราคุยมาเนี่ยเหมือนเฌอเอมเนี่ยจะมองผู้หญิงมากกว่าไหมอ่ะ
คือ จริงๆหนูก็ต้องบ้าผู้ชายนะพี่ธัญญานิดนึงคือยังชอบ
<laughs> มีบ้าผู้ชายด้วย
ดูซีรีส์เกาหลีอะไรอย่างงี้อยู่ แต่เหมือนอันนั้นมันคือผู้ชายในทีวีใช่ไหมคือทุกคนหล่อแบบ
ค่ะ อือฮึ
เราก็ต้องชอบอยู่แล้วแหละคนหล่อ แต่พอเป็นชีวิตจริงอะ
เราก็ผู้ชายในทีวีนะเราก็ออกทีวีกันทุกเช้าไงต่อครับ
แต่เราอาจจะไม่ค่อยหล่อไงพี่
อย่าพูดเข้าตัวเองดีค่ะแต่พอเป็นแบบ
เอาเฮ้ย
<laughs> ขยับไปขยับมาแบบจับต้องได้อย่างเงี้ยเราจะรู้สึกแบบไม่เห็นหล่อในทีวีเลยชอบผู้หญิงดีกว่าอะไรเหมือนผู้
อืม
อ๋อ
หญิงอะค่ะแบบไม่ต้องสวยมากแต่มองแล้วมันจะแบบน่ามองจัง
มีเสน่ห์น่ารักอื
ใช่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม ค่ะ
แม่วันนี้ขอบคุณมากๆนี่สุดท้ายนี้
อ่ะ
อยากจะบอกอะไรคิทตี้นี่เขาเทเราเนี่ย
เทได้เหมือนกาแฟแมคโดนัลล์เลยนะคะ
เดี๋ยวเหมือนอะไร
ขอบคุณมากเจมส์ตัวจริงคุณน่ารักมากเลยขอบคุณมาก
ครับผม ขอบคุณเชอ
ขอบคุณนะ
ครับ
เอมครับ
คะ
ขอบคุณ
ผม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะพี่ยา
อ้าว